ครับวันนี้เรามาชมวิถีชีวิตของชาวประมงบ้านคลองขุดกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็น้ำแห้ง น้ำแห้งก็เรือบางลำก็ ขึ้น เขาเรียกอะไรนะ ติดครับ ออกไม่ได้ ช่วงนี้ก็น้ำแห้งนะครับเพื่อนๆ น้ำแห้งก็ ไม่ลึกสามารถเดินข้ามได้สบายนะครับ ก็ต้องรอช่วงตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆน้ำขึ้น เยอะๆสูงๆถึงจะนำเรือเข้าไปข้างในคลองได้ ตอนนี้ก็เขาก็จะจอดกัน อยู่ข้างนอกกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง น้ำจะขึ้นอีกทีก็ประมาณเย็นๆครับเพื่อนๆ เย็นๆก็ประมาณสัก สี่โมงห้าโมงเย็นถึงจะได้นำเรือเข้ามาตรงนี้ ถ้าน้ำขึ้นสูงๆนี่ก็ ตรงหินนี่ก็จะจะท่วมหมดนะครับ ตรงหินนี่น้ำขึ้นสูงๆก็จะได้นำเรือเข้ามาทางช่องนี้ครับนี่เพื่อนๆช่องนี้ข้ามมานี่ เดี๋ยวเราก็มาสอบถามกันนะครับ พอดีมีคนกำลังเดินมา พอดีมีคนกำลังเดินมานะครับเพื่อนๆ ออกทะเลเหรอครับพี่
นะครับ
ออกทะเลเหรอครับ
ครับผม
แล้วอย่างนี้น้ำขึ้นกี่โมงครับพี่
ตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นแล้วครับ
อ๋อเริ่มขึ้นแล้ว แสดงว่าตอนเย็นๆถึงจะนำเรือเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
ครับเรื่องอะไรครับ
อ๋อหมายถึงน้ำขึ้น
อ๋อตอนนี้ครับ
อ่าถึง
อีกสักประมาณชั่วโมงกว่า
อ๋อ
ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงก็เข้ารอดแล้ว
อ๋อเข้าไปในในนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าครับ ขอบคุณครับพี่
เอามาไหนครับเนี่ย
<laughs> มาจากอุบลครับ
โอ้
ครับผม ก็วิถีชีวิตของ ชาวบ้าน เช้าก็ออกไปหาปลาตามทะเลนะครับ ตอนเย็นๆก็จะกลับเข้าฝั่ง ตอนนี้เรือเรือเข้าไม่ได้ต้องจอดออกมาข้างนอก เขาบอกว่าประมาณ อีกสองชั่วโมงถึงจะนำเรือเข้าไปในบ้านได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ คลิปก้านเขยอีสาน คนทำมาหากินวันนี้ก็มาเที่ยวทะเลก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอเคครับ สวัสดีครับ